ตอนปรึกษาจัดฟัน ทันตแพทย์จะอธิบายเกี่ยวกับสภาพฟันของคนไข้ ว่าฟันผุที่รุนแรงมากๆจะได้รับการรักษาก่อน ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของฟันผุ ใครที่กำลังคิดว่าจะจัดฟัน แต่มีฟันผุเยอะ และกำลังกังวลว่าจะจัดฟันได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ ระหว่างจัดฟันกับรักษาฟันผุทำอะไรก่อนดี ฟันผุแบ่งออกได้เป็นแบบผุไม่ลุกลามและผุแบบลุกลาม ในระหว่างที่จัดฟันถ้ามีฟันผุไม่ลึกมาก ก็สามารถจัดฟันได้โดยไม่ต้องรักษาฟันผุค่ะ เพราะว่าเหตุผลหลักคือเรามาจัดฟันไม่ได้มาเพื่อรักษาฟันผุ แต่ถ้าเริ่มจัดฟันแล้วต้องมาตรวจจัดฟันทุกเดือน เดือนละหนึ่งครั้ง ฉะนั้นระหว่างนั้นก็ทำการตรวจเช็คสภาพฟันผุในระยะที่จัดฟันอยู่ ก็จำเป็นต้องรักษาฟันผุเพื่อไม่ให้ฟันผุลุกลามไปค่ะ เอ๊ะ เป็นเพราะลวดหรืออุปกรณ์จัดฟันที่ติดอยู่หรือเปล่า จึงทำให้เศษอาหารติดและทำความสะอาดได้ยาก เลยทำให้มีฟันผุขึ้นไหมนะ สงสัยใช่ไหมคะ หากไม่แปรงฟันทุกครั้งหลังอาหารและกินของหวานที่มีน้ำตาลมากๆ เช่น โค้ก เยลลี่ ถึงจะดูแลอย่างดี ก็อาจมีฟันผุเกิดขึ้นได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะจัดฟัน ถึงจะมีฟันผุเพิ่มขึ้น แต่คนที่จัดฟันต้องดูแลให้มากกว่าปกติและทำความสะอาดให้ดีๆค่ะ ตอนปรึกษาจัดฟัน ทันตแพทย์จะอธิบายเกี่ยวกับสภาพฟันของคนไข้ ว่าฟันผุที่รุนแรงมากๆจะได้รับการรักษาก่อน ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของฟันผุ แต่เราสามารถพูดคุยและตัดสินใจได้ค่ะว่าจัดฟันไปด้วย รักษาฟันผุไปด้วย หรือรักษาหลังจากฟันเสร็จค่ะ แต่ละเคสมีความแตกต่างกันค่ะ ส่วนใหญ่จัดฟันไปด้วยและรักษาฟันผุควบคู่กันไปด้วย เพราะว่าทุกคนยุ่ง ดังนั้นหากแยกมารักษาฟันผุต่างหาก จะใช้เวลานานเป็นสองเท่า ฉะนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลา ทางคลินิกฟันจึงจัดฟันไปด้วยและรักษาฟันผุไปด้วยค่ะ ฝากถึงคนที่กำลังจัดฟันอยู่ ควรให้ความสำคัญกับการแปรงฟัน และดูแลให้มากกว่าปกติ เพราะการแปรงฟันใช้ไหมขัดฟัน ที่ขัดซอกฟัน หรือเครื่องพ่นฉีกทำความสะอาด เป็นการป้องกันฟันผุได้ดีระดับหนึ่งนะคะ และใครที่สนใจจัดฟันก็อย่าลืมมาปรึกษากันนะคะ ขอบคุณค่ะ